ปีสิบเจ็ดนะครับ น่าจะเป็น All New เนาะ All New หนึ่งจุดเก้า หน้าโหลดหนึ่งนิ้วสายยางสองห้าห้าห้าสิบสิบแปดต้องใส่ล้อแบะไหม ไม่จำเป็นครับ ถ้าเป็นตัวเตี้ยโหลดได้ยันสองนิ้วนะครับ แต่ว่ายางห้าสิบก็ควรจะโหลดได้แค่หนึ่งนิ้วอย่างที่คำถามมานะครับ ก็คือ ไม่สมควรนะครับ หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับกันแบะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่กันแบะล้อเราจะออกมาข้างนอก แล้วก็เราดึง chamber ในการตั้งศูนย์เข้าไปเยอะจนเกินไปนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าก็ได้นะก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติตั้งศูนย์ได้ปกตินะครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าล้อ ไอ้กรณีที่ล้อกินซ้ายนิดๆนะครับ เราควรกลับไปดูที่ตัวล้อเอง หรือว่าตัวที่รถเองนะครับ บางทีนะครับลมยางก็มีผลที่ทำให้รถกินซ้ายนะครับ หรือว่า หลักๆที่เกิดจากอาการนี้เลยนะครับ ลูกหมากนะฮะลูกหมากบนลูกหมากล่างนะครับ ควรเช็คดีๆนะครับ ว่าคอนว่าหลวมว่า ลูกหมากสึกเยอะไหมนะครับ อาการกินซ้ายนะครับ ตั้งศูนย์แล้วไม่หายนะครับหนึ่งถอด ล้อมาดูเลยนะครับ ว่ายางมีลักษณะยังไงบ้าง หรือว่า ลูกหมากเราสูญเสียเสียหายนะครับ ผิดรูปนะครับ มันเป็นไปได้หมดนะครับ แต่ส่วนเรื่องล้อแบะนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ โหลดสองนิ้วก็ยังไม่ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นในกรณีโหลดสองนิ้ว แต่ว่าเราโหลดหนึ่งนิ้วสบายๆครับ ไม่ต้องใส่ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ มีปัญหาปรึกษา IQ-speedmax พุทธมณฑลสายห้าเพจ ไอ คิว Max ยางช่วงล่างซิ่ง นะครับ ใน TikTok ก็ได้ Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับ หรือว่านะครับใน เบอร์โทรศัพท์ด่วนจีโทรศัพท์หาผมเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง สาม สอง หก ห้า เก้า สวัสดีครับ